ตัดออกเลยบ่มีตัวนี้ตัดตัดให้ผู้สำตัดออกทุ่มนี่ตัดออก
บ่
เหลือจักตัว
เอาตายุทธคือหูว่าเขาเจ็ดหาเจ้าไปหูตอนใด
เอาน้ำเขาช่วงนั้น มื่น
บอกหมาสะก่อนจะเฝ้าเฮาหลาย
แขก ตั้งไก่มา
มัน
แขกมามันก็
แม่นถ้ามีอยู่ตัวเดียวมันหนีไปหาหมู่บ่ค่อยเฝ้าเถียงดอกบ่จักดอก
ว้ายมันก็หนีตัวมันก็เปรี้ยวเนาะคนเฮานี่แม่ว่า
อืม
หมากับเปรี้ยวเป็น
ว้ายสร้างว่า
ก็แล่นเข้าบ้านไป
บ่ถึงเนี่ยก็เลย
อืม
มันย่ำบ่ซื้อว่าเขาหนี
อืม
อันนี้อันนี้คือตายุทธเว้าถึงเลขของเซียนตอยเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
แม่นบ่ตา
เออเส้นต่อยหนาเส้น
เลขเขามันบ่งวดที่แล้ว
เขาตัวเจ็ดหาเนาะ
ลุงแดงก็บ่ได้ซื้อบ่ครับ
แต่ว่า
บ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อพี่แล้วเพิ่นซื้อเจ็ดหนึ่งพี่แล้ว
แต่ว่าต้องบอกแฟนคลับสก่อนเด้อเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาเลขลงแต่ว่าอันนี้โซกันซื่อๆค่ะคุณตาบอกว่างวดที่แล้วเลขเพิ่นเขาเจ็ดห้า
แม่นเดียว เจ็ดหาตัวมันข้างล่าง
ค่ะ
เจ็ดตัว
เข้าข้างล่างเจ็ดห้าแต่ว่างวดนี้ได้ไปตา
เอ ย่างย่างย่างบ่ทันนี่
เพิ่นยังบ่เฮ็ดเนาะครับเนาะ
ตัวท่าน ตัวยังบ่ทันเฮ็ด
แต่ว่าถ้าถ้าแม่นว่าเล่าเฮ็ดนี่เฮาสิได้เลขเล่าบ่ฮะ
ได้อยู่แต่ยามใดแต่เดี๋ยวน้ำผู้ซ้ำสิมาบอกเขาแต่ไปที่เปียวน้ำตัวตัวจะบ่ให้ออกอันนี้นะ
ครับ
อ๋อ
เขาจากอันนั้นนะอย่า
อืม ต้องเอา
อย่ามันอันนั้นคนที่นั่น
พอสำพอยุ่ยจังซี่เนาะครับเนาะ
นั่นนะ
ค่ะ
สำแดง
ครับ
เอาเอาเป็นว่าถ้าแม่นว่าได้เลขมากก็สิมาซิมซิมถามแต่หยุดก็ได้
เออตัวที่เขียนไว้เขามาเบิ่งเดี๋ยวมันสิบเอ็ดตัวเนาะบ่มักเนี่ยว่าขาดออกก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เลขตัวนี้นี่
เอาเต็มสูตรหรือว่าอันซี่คัดก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่กันนั้น
ให้พิจารณาเอา
คิดเอาคิดเอาแต่ว่าเลขเข้าตามสูตรมันออกวันเสาร์บ่
ค่ะ
ออกวันเสาร์ครับงวดนี้
งวดนี้มันก็สี่เจ็ดศูนย์วันที่นั้น
ครบ
สี่เจ็ดศูนย์
ครบรอบมาอีกแล้วเนาะ
ครบรอบสี่เจ็ดศูนย์
ครับ
ครบรอบสี่เจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง
งวดผ่านมางวดถือมันออกอย่างทั้งนี้ถือมันออก
งวดใด
เจ็ดศูนย์สามเนาะงวด
งวดบางยานี่เจ็ดศูนย์สาม
เออมันออกกันตอนถือเนี่ยโอ้ยกับเปิ้นแดงคุยกันมันจะออกรอบมันตัวหมดก่อนๆสื่อนี่
ครับ ครับ
ซื้อตัวใดงวดก่อนก่อน
ออก ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย
โอ้
งวดนี้เปิ้นแดงมาประกันเจ็ดเด้มัน
<laughs> บอก
กับฝันนี่นะที่ฝันฝันเมื่อก่อนฝันว่าขี่รถพ่อประคอง ทั้งนี้ เขาให้ ประคองไปยังอย่าไปอย่าไปแต่ว่าดินในความฝันนี่คนหลายๆย้ายไปยุดขึ้นรถเท่ากัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ขับรถเท่า ไปเงื่อนเอาเท่า
ค่ะ
คนหลายหลายเงื่อนเอาเท่ามึงเขาหนาวัด
อืม อืม
อืม
ทั้งพระทั้งหยังคือไปบรรมุนเนี่ยทั้งนี้ที่ขับรถไปถอยหลัง มันเป็น อย่างนี้รถเท่านะถอยหลังมีลักเสาอย่างนี้
อยู่หน้าวัดบ่ตะยุด
ที่แยก บ้านเฮานี่
จ้า
ความฝันนี่นี่ถอยหลังที่เอาไปหับข้าเจ้า
ความฝัน ถอยรถถอยหลัง
ถอยรถ ประคองอ่ะนะ
จ้ะ
ถอยรถประคอง
ตาหยุดเคยขี่บ่เคยขับของเราบ่
หากว่าฝันเกี่ยวแต่เฮาก็ฝันเกี่ยวรถเท่า
ครับ
บัดนี้ก็ ตอนก็ดึงเส้นั้นเสาจังสี่อยู่ตัวหม้อก็เป็นสางหนึ่งบักนึงว่าว้ายมันต่ำต่ำต่ำก็สร้างแม่จังนี่วะ
ครับ
ขี่โค้งไปทางเขาตั้งเงื่อนบางหนองมาหาเงื่อนเอาเถ่านี่
ค่ะ
พี่ไปหับคนไปบ้านโม่นเนี่ยคนหลายเนี่ยทั้งพระทั้งอย่างที่
อืม
ไปส่งเขาเจ้าจังว่ามือนี้ทั้งนี้สำเนียงเบิ่งไปเบิ่งบ้านเลขที่ยินเอาเถ่า
โอ้ฝันเลย
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดครับ
ฝันเลยไปเบิ่ง
สาม สามเจ็ด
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 สาม
โอ้
ทะเบียนรถเพิ่นน่ะที่คันที่ขับนะในความฝันน่ะ
เจ็ดจัง เพิ่นแดงว่า เจ็ดสองหาย
เจ็ดสองห้า
แต่ว่าถอยหลังมันจะเป็นสองเจ็ดหรือสามเจ็ดเนาะ
มันต้องถอย
ครับ
คือจริง
มันต้องถอย
เจ็ดสองห้าทะเบียนรถ
ถอยมาแต้มหนึ่งบ่อะ
ถอยหลังเนาะมันตามหลังมันถอยรถเถ่านะมันดึงใส่นั่นใส่ลักเสาต่ำๆอยู่สี่แยกทั้งนี้ไปเบิ่งอยู่หม่องกลางบ้านเฮานะมีตู้หยัง
ค่ะ
ไปเบิ่งเอาบ่เห็นตัวเลขมัน มีลักเสาไว้มีตัวเลขว่าที่หมายไว้อยู่
อัน สามสามเจ็ดบ่จะว่า
สามเจ็ดเฮือนเอาเถา
บ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่
บ้านที่เถาตา
สามสิบเจ็ด
โอ้ย
จำเลียงทีแยก
คันว่าถอยถอยอันมันก็
ถอยรถรถประคองต่างหากแต่บางเฮือนเฮือนเถาเป็นคนหลายๆอยู่หันนะสิไปหาคนอยู่หันนะขี่รถปอประคองสิไปหาพระเจ้า
ครับ คิดว่าสิไปไสล่ะครับนะ
ว่าไปบรรมุ่นเอาพระเจ้าไปหยังเหรอ
บ่แม่นไปเอาบุญบ่ เป็นบุญเป็นงานอยู่บ่ในเฮือนนั่นประคองนี่ ซาเจ้าไฟในฝันน่ะไหมคะ
เฮือนเอาเถ่านี้
นั่นแล้ว
ประคองมีรถเอารถประคองมาใส่พระเจ้าไป
ครับ
โอ
นะในความฝันรถเถ่าก็มี
้ จ้ะ จ้ะ
สองสามคันนี่ขี่ไปเป็นสามล้อเลยรถเพิ่นห้านี่ก็ได้
แต่ว่าในฝันนี่อยากคนหลายแม่นบ่
คนหลายเฮือนเอาเต่าจังว่าตาจำเนียงมันสามเจ็ดว่า
ครับ ไปเบิ่งบ้านเลขที่พร้อม
โอ้สาธุพี่น้องค่ะ
ครับ
จังว่าห่วย
จักฝันเป็นโศกเลยพี่น้องเอาพิจารณาเด้อ
จังว่าห่วย ยังกี่ไรยะ
ไก่ไก่กับเลขสูตรอยู่เนาะครับเนาะ
เออจังว่าห่วยยังกี่ไรกูที่บอกว่าจักสิบบาทเก้าบาทอยู่กู
เลขสูตร สี่
เนาะ
ที่
สี่เจ็ดศูนย์หมดแต่หยุด
ตาจริงมึงว่าเงินบันที่เรา บันที่เรา
ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์บ่ โอ้
เออเจ็ด
ของเจ้าไหม
สี่เจ็ดศูนย์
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 อืม
สี่เจ็ดศูนย์
เลขสูตรเนาะเด้นี่
ครับเลขสูตรบ่เกี่ยวกับความฝันเด้ครับเด้อ
เลขสูตร ความฝันคนละอย่างเด้อพี่น้อง
ความฝันของกัน บ้านเลขที่เอาต่อสามเจ็ดมา
สะอาด สามเจ็ด อันนั้นสี่เจ็ดเนาะแต้มหนึ่งตัว
เออ เออจังหวะมันปะ
เนาะ
มันถอยรถถอย
คันถอยกับที่บดสามหกก็อาจจะเป็นได้เด้
เดี๋ยวได้เอาปากกากันได้ครับ
จังจังว่าเพิ่นแดงประกันเนี่ยประกันเจ็ดเนี่ยแต่ว่า
ว่า บ่ โอ้งวดที่แล้ว
งวดนี้งวดน้ำเมา
งวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลานี่ประกันเจ็ด
เพิ่นแดง ประกันเจ็ดเป็นแดงเอง
งวดก่อนเดี๋ยวเราประกันตัวใดบ่ได้ลงบ่ได้ไปหาเรา
ประกันตัว ประกันตัวก็ถือตัว
เลขเล่าเขาบ่งวดวังหัน
ตัวเดียวงวดนี้
เราถือบ่งวดวังหัน
บ่ถือดึงเจ็ดหนึ่งน้ำกันเบิดเด้อ้
โอ เพิ่นเอาเจ็ดหนึ่งเพิ่นบ่ได้เอาเจ็ดห้า
เออดึงเจ็ดหนึ่งวัดเจ็ดนี่ดึงน้ำเต่าเลย
เอาเจ็ดห้ามาเสี้ยนต้อยเขาเล่าบ่ได้เอาบ่
บ่ได้เอาแต่ว่า
เราโอ้เราโจกผิดโต
จบวิตัวต้องได้กาออกกาออกนะซุ่มเนี่ยมันเอานี่นะเจ็ดหนึ่งเขามี
โอ้ ของเรามีมีจักโตของเซียนต้อยค่ะ
ตามรักวันสิบเอ็ดตัว
โอ้สิบเอ็ดโตวันนี้หักออกเพิ่นเอาจักโตเพิ่นเอา
เหลืออยู่ประมาณหกตัว
อ๋อจับ
หกตัว
แสดงว่า
พอมันเขาเขาเลขประจำวันก็ได้ติ๊กติ๊กไว้เอาซุ้มนี่ว่าซุ้มบ่เขาประจำวันมัน เขาปรับเลยว่า ซุ้มโอจือ
ความแน่นอนคือความบ่แน่นอนจักสี่แล้วเนาะตาเนาะ
แมน จังว่างวดนี่จังว่าหวยมันสามเจ็ดตาสำเนียงมา เพิ่นเห็นประกันเจ็ดทั้งว่าเลขเก่าต้องมาต้องสามมาขึ้นอยู่
แสดงว่าเจ้ามั่นใจสามเจ็ดด้วยนี่
นี่ล่ะจังว่า นิ่ง
เลขสูตรเลขสูตรสี่เจ็ดศูนย์
นิ่ง เลขสูตรมัน เออเออนี่
บัดนี้เลขฝันบ้านเลขที่สามเจ็ดแสดงว่าเจ้าสิมักสามเจ็ดกับสี่เจ็ดมันบ่นี่
สามเจ็ด มักสามเจ็ด
โอ้
พอมันสามมันต้องมาตัวหนึ่งนะว่าฝันเบิ่ง
สามเจ็ด
เงินก็เจ้าเก่าๆหลังเก่าไปซ้อมเก่านะ
ค่ะ เฮือนเก่าเลขเก่าสิมาบ่ค่ะ
เออตรงมาตรงมาตัวนี้ตัวหนึ่งคาดว่าต้องสามมาเกิดอยู่นี่
อืม อืมสิแม่นความตายุดก็ได้เด้อพี่น้อง
กับเพิ่นแดงได้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ประกันเจ็ดนี่เล่นตูต้องสิเหรียญงวด
เพิ่นว่า
ตบงวดก้อนๆต้องเล่นตูเสียกันนี่อยู่กระท่อม
จ้าอ๋อ
เล่นคนละตูอยู่กระท่อม
สิเห็นเล่าอยู่บ่ตาแดงอย่าไปเล่นน้ำเล่าอยู่ ยานบ่อยู่อยู่เนาะ
โอ้ยต้องอยู่เฮือน
บ่คันคำเขาเฮือนแล้วเนาะสามีเนาะ
โอ้ยต้องเขาเฮือน
อืมค่ะ
บ่คอกนี่หั่น
เอาอันนี้เป็นเลขสูตรของตายุทธพี่น้องเลขสูตรสี่เจ็ดศูนย์เลขความฝันนะ
สามเจ็ด
ความฝันนี่สามเจ็ด
แต่ว่าทะเบียนรถจำบ่ได้เนาะครับเนาะ
เอาเพิ่นเว้าและเด้บางหันตัวได้ก็
เอาก็จิตสองห้า
เจ็ดสองห้าเอา
เจ็ดสองห้า
แต่ว่าถอยมันสองเจ็ดถึงสามเจ็ด <laughs> ก็อยู่อยู่ในใจยัง
ค่ะ
เพิ่นเห็นว่าเจ็ดสองห้าเนี่ยต้องจำได้ดี
อืมแม่นบ่
รถพ่ออ่อน
จ้า
วัดจะเบิ่งป้ายอยู่เพิ่นเห็นว่าโอ้ยเจ็ดสองห้าแต่ว่าโต
เจ็ดสองห้าเนาะ
เออ
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
เออกัน
เป็นเลขสูตรของคุณตายุทธ งวดที่แล้วเลขเข้าเขาตัวใดตา
มันตัวใดยังไงมันบ่บ่นั่นนี่ยังไงขึ้นบ่แม่น
บอบอบอเขาเนาะ
บ่เข้ายัง
เลขรุดพี่น้อง
อืม
นะคะ งวดที่ผ่านมาเจต่างว่าของตา
มันจะเข้างวดนี้บ่ครับ
ตายุทธบ่เขานะคะท่านผู้ชมรุดนะคะ
เลขสูตร สี่เจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ
สี่เจ็ดศูนย์
เลขสูตรจะเป็นสี่เจ็ดศูนย์
เลขฝันสามเจ็ด
เลขฝันสามเจ็ดกับทะเบียนรถเป็นบ้านเด็กที่บ้านเนาะครับเนาะสามเจ็ด
เออ เออสามเจ็ดบนเกี่ยวแล้ววัดเลขที่บ้านมันไปก็อย่าไปบอกกับเจ้า
ครับ
เจ้าจีนนะ
ทะเบียนรถห้าเฮ้ย
เจ็ด สองห้า
เจ็ดสองห้า
เพิ่นหินว่าเด่นเจ็ดสองห้าเพิ่นแดงว่าเด่น
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเขาบ่ได้
เตาเตา
เพิ่นจำได้ดีเนาะครับเนาะ
เตาที่จำได้ดีน่ะ
ครับ
อ๋อเพิ่นก็อยู่หันเนาะ
เจ็ดสองห้า แต่ว่าเพิ่นแดงประกันเจ็ดงวดนี่
ครับเจ็ดมาแม่นบอกครับ
เออ
ตาแดงประกันเจ็ด
ตาแดงประกันเจ็ดวันสิ
งวดที่แล้วเพิ่นก็เขาอยู่เลขประกันเพิ่นแม่นบ่
เออเออเอองวดนี้ไปสิเล่นตัวไปสิเล่น
อันเลขประกันเพิ่นนี่เขาจะงวดค่ะ
สองงวดสิเด้เถอะ
ฮะค่ะบ่ โอ้เพิ่นเลขวิ่งอยู่เนาะ
มันต้องตัวอยากได้หลายนะมีเจ็ดตัวจะซื้อเจ็ดตัวมัน
บ่
เปนะมันก็โอย ที่ตัวเดียวกันมันเข่า
เราก็หนักคือกันในตาแดงเนาะเราคู่งวดเนาะ
นัก นัก
เราบ่ยอมแพ้เด้เราเว้าอยู่แล้วฮอดยามมาเราเน้นหนักคือกันนะโอ้ แต่ว่าคุยนำเล่านี่
นักกีฬาเลข
เออกีฬา
คุยนำเล่านี่ม่วนขนาดเลยเรื่องเลขนี่ก็อย่าคักอยู่ตาแดง ว่าสิบ่เอาผัดอันนั้นเดี๋ยวเพิ่นนำตัวนั้นนำตัวนี้
หมอไก่มือฝันก็แค่หมอไก่จะออก
ฮะ บ่
ฝันก็แค่ห่วย
เอาเลยเด้อตัวนั้นตัวนี้บ่ตา
แม่นตัวนี้ หมอไก่เมืองแม่มง บ้านนอกพึบเขาหลั่นตัวหมอก็จะขาย
จ้ะ
มันก็กล่อมเพราะอย่าง
มันไก่เนาะ
บัดนอกที่มากปัดอันเดี๋ยวบัดนี้ ซุ่มเฮามากโต โตมากโตสิซื้อ
โตตั้งใจไปบ่
อืม
โตตั้งใจสิซื้อจุกเถื่อไม่ออกห่วย
ครับ
แต่ว่าคันเล่าฝันนี่ก็จักแม่นอยู่ได้ตาแดง ต้องให้เล่าฝันเล่าฝัน
แต่ว่ามือไม่จะมาก็ได้มืออื่นจะมาหาโตก็ได้
มันคำเนาะ
ครับ มันค่ำนะครับเนาะมันมืดแล้ว
มันคำแล้ว
ใส่เบิ้งให้เบิ้งนำแน่
เอาเน้น ตัวเลขนะครับเนาะ เลขสูตรนี่ สี่เจ็ดศูนย์เลขความฝัน มีสามเจ็ดกับ เจ็ดสองห้านะครับเนาะ
เท่านั้น
เท่านี้เนาะครับเนาะ
เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวนิ่งๆนิ่งๆให้ท้ายนั่น
ตาแดงประกันเจ็ด
ครับ เกิด จากได้ตัวเดียวนะครับเด็กวิ่งแต่หยุดว่าตัวได้จะมา
เอานิ่งๆนะคะจับให้แน่
วิ่งก็วิ่งตามรักทั้งนี้มักสาม
สามเหรอครับ
เออ เพิ่นแดงก็มักเจ็ดก็ใส่สามเจ็ดมันโหกล่อม
ครับพอดีตรงกับความฝันเนาะครับเนาะ
ก็ตรงก็คืออยู่
ครับ
ค่ะ พี่น้องตัวเลขของตายุทธนะคะสี่เจ็ดศูนย์
อย่าไปซื้อหลายตัวซื้อสามเจ็ดตัวเดียวนี่พ่อนี่
บ้านเลขที่นะคะในความฝันสามเจ็ดนะคะแล้วก็เลขทะเบียนรถเจ็ดสองห้านะคะอันนี้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้าเนาะค่ะพี่น้อง
รุดมาลายงวดเนาะตาเนาะ
แม่น
ห่างห่างหลายงวดอยู่แต่ว่า
ก็ตามกันต่อเด้อครับเด้อ
เออ
ก็ให้ ให้ชมเพื่อความบันเทิงพี่น้องตามแนวทาง
เอออย่าไปเอาหลายเอาพ่อฟัง
ให้พิจารณา หลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก
พอได้รุ่นเนาะครับเนาะ
พอได้รุ่นนะ
ครับ เอาไป
พอได้มาคุยมาทักทายกันเนาะตาเนาะ
แมนแมน
เด็กวิ่งตะยุดว่าให้วิ่งสามเด้อครับเด้อ
เออเออ
ตายุดมักสามมันบ่ค่ะ
มักสาม วิ่งสามไปโลด
เลขวิ่งเพิ่นมักสามนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเพิ่นฝันจังสีเพิ่นว่าอันเลขเก้าสิมาได้นี่แม่นบ่
แมนแมน
เอาบ่แน่เด้อพี่น้องเด้องวดนี้ตายุทธอาจจะเขาสามตัวก็เป็นได้เด้อพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
วิ่งสามเน้นๆเด้อครับเด้อ
งวดนี้ล่ะสี่เจ็ดศูนย์ข่อยเจอเจ้าครั้งแรกเฮ็ดคลิป แม่นบ่ตา ครบรอบเลยนี่
ออกสามตัววะ ออกสี่เจ็ดนะครับเนาะ
บอมันออกเจ็ดศูนย์ตอนนั้น
เออ
อ๋อ
เนาะตาเนาะ
จังหวะ
ครับ
เออ
มันออกเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชม
เอาละทำแล้ววันนี้
อ่ะพี่น้องคำแล้วก็สิขอตัวเมื่อขอบคุณคุณตายุทธโอยพรแฟนคลับเนี่ยเป็นอย่างไร
สมควร ครับขอให้
โอยโอยพรเนี่ย
เจริญทุกคนนั่นล่ะให้ถือทุกคนล่ะกับมันเขา
ค่ะ
ก็อย่าไปซื้อหลายซื้อพ่อฟัง
เนาะ
พ่อเดี๋ยวเบิ่งในโทรทัศน์
อย่าซื้อหลาย
พ่อเลยรุ่น
ซื้อพอฟัง
เออบาง
อันเท่าไรพอฟังนั่นค่ะ
เออก็บางหมื่นสองหมื่นนี่หลายอย่าไปเอารากหลาย เอาเป็นแสนเป็นล้านบ่นั่นออกเนาะ
อ่า ใช่สติบ่ตา
เออก่อนนั่นก่อนอย่าไปเอา ขายยังมาซื้อเบิดก็บ่แม่นล่ะเขาปั่นอยู่กรุงเทพ
ครับ
ผมบอกไปบอกน้องไผ่มันก็บ่แม่นเนาะ
ค่ะ
เจ้ามั่นใจบ่ครับตา
ก็มั่นใจสามเนี่ย
ครับมั่นใจสาม
วิ่งสามไปโลดเออ
มันใจสาม
ใครมีตัวเด็ดตัวดีก็มาจับใส่เนาะครับเนาะเด็กสามเนาะ
ถูกต้อง
รับประกันเลขสาม
หมายว่ามัน แปดพันเปอร์เซ็นต์ปุ่นเนี่ย
อ่า
ครับ
ให้เลยเออ
แปดพันเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม อ่ะ
สำหรับเด็กสามเด้อครับเด้อเด็กวิ่งของตาหยุดเนาะครับเนาะ
สามมันก็เจ้าตัวเล็ก คักจับใส่เลยสามมัน
ค่ะ
ครับเต้าเลขสูตรมามีหยังเลย
เพราะว่าเลข เลขเก่าเออเลขสูตรต่างหากแต่ว่าเลขเก่าที่มามักสามเนี่ย
ครับ ครับ
พอพอ
อืม
ฝัน
โตเก่าต้องมาอีกเออ
เจ้าฝัน
ในความฝันนี่นี่
ก็เลยคิดว่าเลขนี่สิมา
ต้องมา
สามนี่ประกันเลย
คือ เออเพราะมันขี่สามล้อนี่
แปดพันเปอร์เซ็นต์นะคะท่าน
ครับ
ขี่รถมันเป็นสามล้อขี่พอออกบอกขี่รถประพอออกประคอง
ผู้ชม ฮะ บอก ค่ะ
ขี่ไปไปมันสามล้อสามล้อเท่า รถเท่านะคือปิกอัพมันมัน
จ้ะ
พ่อจุเนอร์ของเท่า
จ้ะ อ่า
ต้องสามมาบ่
แสดงว่าเลขสามมา
พิจารณาไว้เนาะครับเนาะ
ลาก็ว่ามันถึงเอา
รับประกัน คอยมาย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
อันนั้นคักหลาย
ค่ะ
กับคุณหลามอมอมอกันยังมาไหม
ครับ
โอเค
โลกมันกลมไม่ออก <laughs> ของนี้มันมัน
เดี๋ยวจังใดอันถ้าเกิดของเอ่อเซียนต่อย
เออเดี๋ยวจังมาเดี๋ยวเออ
สิมาหาแต่หยุดใหม่เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
เออเดี๋ยว เออโค้งสุดท้ายจังมาเดี๋ยวที่
อ่ะอ่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ที่เที่ยวไหวหรอก
ครับครับ
อ่าเอาเจริญทุกคนเอาให้รวยรวยทุกคน
ะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังกับ
ให้รวยๆทุกคนเนาะ
ให้รวย
ตายุทธด้วย
ครับเนาะ
ทุกคน
นะคะสุกๆมันๆ
พอฟังกันละ
ครับ
พ่อข้ามาข้าผู้ก็พ่ออะไรอย่าไปออกข้าหลาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ห้าก็มาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์ก็มานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ไงจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง